อ่าฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เคร่งเครียดกันมากเลยนะครับจังหวะนี้อ่าอยู่ผม FreedomRocker นะครับมาเลยฮะอืมวันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่สองนะครับ part ที่สองง่ายๆโอเค ไป ต่อต่อผักมาเรียบร้อยอืมโอเคตั้งสติได้แล้วอ่าอืมโอเคอือ อู้อู้โอเครอดแล้วรอดแล้วรอดครับอืมโอเค ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่าฮึสฮึสอ่าโอเคดึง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  ดึงดึงดึงอ่าเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ใครมันวางต้นหนามไว้ข้างบนวะ เอาใหม่เอาใหม่ครับเราจะไม่เครียดนะเพราะผมเป็นเกมที่ง่ายได้มากเลยโอ้ ง่ายมากเลยครับ ต้องลองเล่นดูครับจะได้รู้ว่ามันง่ายขนาดไหน โอเคอ่าเริ่มโอเคละฮึสฮึสอ่าต้องไม่ตายต้องไม่ตายต้องไม่ตายแน่นอนจังหวะนี้อืมอืมโอ้โอ้กระตุกอู้อู้อู้โอเค รอดต้องรอดต้องรอดอ่ารอดแล้วเว้ยอู้หูโอเคครับ เอ้ยอ่ะเอ้ยมาได้ไงเนี่ยมาได้ไงมาได้ไงมาได้ไงมาได้ยังไงโอ้โหรอดแล้วเว้ยวู้ มัน โอเคฮะโอ้โหเพลงก็มาแล้วอืมหาเราได้ที่ตามท้องตลาดนะโอ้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 อ่าไม่ได้เว้ย ไม่ได้อ่ะอ่าตอนนี้ไม่พลาดอ๋อเล่นดีเล่นดีรอบนี้ผมเป็นดีมากวู้วู้ฮู้อืมอ่าโอเครอดยังไงรอดยังไงวะโอ้โห ใช้อะไรคิดเนี่ยอืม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  จะจบอยู่แล้วอืม อืม เนี่ยครับอืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย โอเคฮะอืมยังได้อยู่ยังได้อยู่อ่าปล่อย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  อุ๊บ รู้สึกมันตายที่เดิมเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึสฮึสอ่า part นี้ต้องผ่านด่านสองให้ได้นะฮะอืมเอ๊บ อะไรขึ้นมาเนี่ย เอาใหม่มาใหม่ เฮ้ย ข้างหน้าจะเจออะไรมาดูกันเนี่ย ผมต้องเล่นเกมนี้ให้จบนะไม่จบมันอยู่ไม่ได้ นะ อืมแล้วต้องขอฝากขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะที่ผมหายไปนานนะ อืมรู้สึกเกิดปัญหากับผมนิดนึงนะผมเลยหายไปนานเลย อืม ฮึดฮึดอ่าโอเคดึง อืม อืมแค่จังหวะก็ผิวไหวแล้วฮะจังหวะนี้อืม อืมนี่เลยอ่าอืมแหมเหมือนเพลงเต้นในผับทั่วไปนะฮะ นี่เลยครับ สไลด์พื้นเลยครับจังหวะนี้ต้องสไลด์พื้นอ่ามาเอ้ย ตายตรงนี้ต้องไม่ตายอีกรอบนึงโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเคครับเฮ้ยซ่าเฮ้ยซ่าเฮ้ยอ่ะเฮ้ยซ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ่าโอเคผ่านแล้ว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 ผ่านผ่านต้องผ่านเลยโอ้โห อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจังหวะดีมูเป็นดีมูฟเมนไม่ดีแล้วอืม เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย อืมฮึ ไอ้เมื่อกี้พูดถึงไหนครับลืม <laughs> อ่าฮะพูดถึงพักพักร้อน <laughs> อ่า โอเคพักร้อนแล้วกันนะ ก็จะบอกว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอะติดเรียนอ๊ะอืมเอาใหม่ใหม่ ติดเรียนนะติดเรียน อืมติดเรียนเรื่องกัน <laughs> ก็เลยไม่ว่างนะผมอาจจะว่างเสาร์อาทิตย์อ่ะเสาร์อาทิตย์นะฮะ เสาร์อาทิตย์ ว่างแน่นอนอืมอาจจะอัพคลิปกันประมาณเสาร์อาทิตย์นะ แต่ถ้าวันธรรมดาก็ผมอาจจะว่างก็ได้อาจจะ หาเกมเล่นให้ผู้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ก็ไม่ขาดสายแน่นอนฮะ เข้าใจกันด้วยนะโอเคอ่ะ ประมาณสองอาทิตย์แล้วโอเคก็บอกล่วงหน้าไว้แต่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้วก็อ่าฮะ <laughs> โอเค นะ อึ๊สอึ๊สอึ๊สอ่า โอเค อืมต่อละอ่าฮะ ไอ้ย่า ไปเอ้ยเพลงมันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหหรือคิดไปเองวะ อืมสไลด์สไลด์อืมสไลด์อืมสวยงามสวยงามสวยงามจริง อ่ามาเอ้ยเอ้ยเอ้ยวู้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ถึงโอ้ พลาดอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออซ่าโอเคฮะอืม อะไรวะ เสียงเริ่มเปลี่ยนไปนะ <laughs> โอเคครับ ไม่ผ่านไม่ไม่เลิก <laughs> ด่านนี้ อืม มา อึสอึสอึสนะอันนี้ต้องกระโดดหลายชั้นหน่อยนะครับ เอฟฟ้าเอสอัลฟาแปดวิเกี่ยวอะไรกับอัลฟาแปดอืมนะอืมโอเคดึงดึงดึงอ่าโดดโอ้โอเคขึ้นไปรับรอง จังหวะนี้ไม่พลาดแน่นอนเอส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 เออนี่จังหวะเพลงโอ้โห น้ำฟลุปฟลุป เฮ้ย อัพอืม เฮ้ย อะไรครับอือหือมาใหม่ครับมาใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืมต้องตั้งใจเล่นละอันนี้ อืมข้ามครับ ผมว่าต้องตายกันอีกหลายรอบครับ เออซ่าโอเคฮะอืมอึ๊บอึ๊บอ่าฮะดึงโอเคดึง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 ข้ามครับไม่ต้องกระโดดนะอันนี้อืมกระโดดกระโดดครับปล่อยครับปล่อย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 อึ๊บอึ๊บโดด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 ปล่อยโดดปล่อยโดดอืมโดดครับโดดโดดอีกแล้วโดด โดดสามสี่ขั้นกระโดดดึงโอเคฮะ เอออืมมันตายอะไรเนี่ยเออ ไม่เอาโอ้กดผิดอืมไม่เอาโอ้ ออกไปออกไปโอ้ไม่ได้กดผิดแล้วอืม เฮ้ย นะฮะอืม อ่ะอย่าอย่าโอเคดึงดึงเข้าไปอ่าอือ อ่าฮะดึงอีกแล้วอืม อ่าครับอืมไอ้ยะ แหมเอ้ยแต่เล่นเล่นไปก็สนุกดีนะฮะก็ถ้าอยากเล่นก็หาโหลดกันเอาเองแล้วกันนะฮะก็น่าจะบอกว่ามันไม่มีโหลด ไม่มีโหลดจริงๆกันแหละแต่ถ้าจะโหลดก็ต้องโหลดใน iPad หรือในมือถือเท่านั้นนะฮะ อ่าโหลดฟรีผมก็โหลดฟรีเนี่ยโหลดในคอมฟรีเหมือนกันอ่าฮะ อืม แน่นอนจริงนะเพลงจังหวะนี้อืม โอ้มันมันแม่สไลด์ อ่าดึงนะเออเอาละ อืม อืมเออ เออเออ เออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเสียวเว้ยอืม นะฮะตอนนี้ต้องสมาธิหน่อยนะครับเพราะโอ้โห มันจะผ่านอยู่แล้วฮะเอ้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอีกนิดเดียว อะไรอดทนอดทนอดทนนะอืมจำทางได้แล้วนิดเดียวนิดเดียว ครับอืมไป อืมอืม อ่าฮะยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยอ่าโอเคปล่อยอ่ะอืมดึงอ๋อจังหวะนี้โหคุณแม่นดีจริงๆนะอืมอ่าอือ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 อ่าโอเคดึงกระโดดหน่อยโดดหน่อยอ่าเพื่อความเป็นพิธีนะต้องกระโดดทำหลายๆรอบอ่า โอเค อ่าโอเคฮะอืมดึง อ่าโอเคเฮ้ยซ่าเอ้ยยังยังรอดอยู่เว้ยวู้ฮู้อืม นี่ฮะ <laughs> วันนี้ยานมันสามารถบินได้ จริงมันไม่น่าจะใช่ยานได้เลยนะเนี่ยผมว่านะอืมเนี่ยอืมอึ๊ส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 นะฮะรู้สึกว่าตอนนั้นเราไปไกลแล้วฮะตอนนี้เริ่มไม่ไกลแล้วอ่าโอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า ฮึบ อ่าครับ อืม อ่า เอ้ย อืม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้รอด ต้องรอด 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 อืม เท่านั้น เท่านั้น ต้องรอดเท่านั้น อืม อืม โอเค เมื่อกี้ไม่รอดตรงนี้ครับ เอ้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย เฮ้ยดีใจทุกเรียบร้อยโอ้โห หน้ายิ้มอยู่นะ อันนี้ฮะ อันนี้ด่านแรกนะครับ หน้ายิ้มครับแบบธรรมดานะ ด่านสองร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย normal นะ อย่าบอกนี่ very easy นะฮะ เฮ้ย อืมโหหน้าเคร่งเครียดเลยทีเดียวนะ เล่นทีนี่ขี้แตกขี้แตงเลยแน่นอนนะจังหวะนี้ <laughs> เออโอเคครับสำหรับ part ที่สองนะฮะ ก็สนุกหรือเปล่า <laughs> ก็เมนๆกันเอาแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ก็สำหรับคนที่ติดตามผมมาตลอดก็ขอบคุณมากนะฮะ อ่าซึ้งใจมากเลย <laughs> อ่าสำหรับคนที่ไม่รู้หรืออะไรก็อยากติดตามก็ข้างล่างเลยครับ หมุนๆลงมาก็จะเจอพวก FanPage เอ่อคลิปที่ผมเล่นผ่านมานะฮะ ก็ดูได้นะครับ เออ อะไรต่อวะ <laughs> ลืม <laughs> ฮะ ก็ Facebook ก็มีนะฮะ ก็แอดกันเข้ามาแล้วกันนะครับ นะฮะ เฟซจริงนะฮะ โอเค แต่ถ้าคุยได้ก็ จะคุยจะตอบนะฮะ โอเคนะครับ งั้นก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อืม โอเค สนุกกันแน่นอนนะ <laughs> จะอัพคลิปไปเรื่อยๆนะ โอ้โห จังหวะ จังหวะเหลือเกิน <laughs> จังหวะที่ดีมากเลย โอเคครับ นั่นก็ได้ได้เวลาแล้วนะฮะ ผมก็ต้องไปแล้ว อืม งั้นผมก็ขอลาเพียงนี้ สวัสดีครับ